เรื่องนี้กันบ้างต้องบอกว่าเป็นประจำทุกปีเลยนะฮะที่หลายคนรอคอยโดยเฉพาะแฟนๆช่องสามกับปฏิทินช่องสามล่าสุดเขาได้ปล่อยภาพออกมาให้เห็นกันแล้วแบบครบเซตเลยว่าทั้ง สิบสอง เซต สิบสอง เดือนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างต้องบอกว่านำเป็นแฟชั่นสุดว้าวต้อนรับปีมะเส็งเลยนะฮะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนๆช่องสามนี่แหละก็รวมดารานักแสดงตัวพ่อตัวแม่ตัวมัมตัวฮอตกว่า ห้าสิบ ชีวิตนะฮะยิ่งใหญ่สมการรอคอยนะฮะมาในธีม The Energy นะฮะที่เต็มไปด้วยมิตรภาพแล้วก็พลังบวกเต็มร้อยนะฮะก็มาในลุคสวยหล่อแบบตะโกนทั้ง สิบสอง เดือนแต่ตอนนี้ยังไม่ได้บอกนะว่าเซตไหนจะเป็นเดือนไหนแต่อันนี้เป็นภาพมาให้ดูกันก่อนเลยว่าทั้ง สิบสอง เดือนน่ะเขาแบ่งเซตกันยังไงบ้างนะฮะไปกันที่เซตแรกกันเลยนะฮะสี่หนุ่มเจนใหม่ของช่องสามอูกิติพลนะฮะกองทัพพีคไมกี้ปณิธานเทศไมลอนนะฮะสี่หนุ่มก็มาในแบบอ่า Men in Black นะฮะอ่ะก็อันนี้ก็แบบน่าจะท่าโพสในปฏิทินจะยังไงไม่รู้แต่อันนี้เขาถ่ายเล่นก็น่ารักกันเลยทีเดียวหล่อเหลากันเอาการนะฮะขณะที่เซตที่สองนะฮะเซตที่สองมาเป็น มาต้องเรียกว่าสามหนุ่มกับสามสาวนะฮะเป็นสามพระเอกหนุ่มนะฮะพลนวัฒน์เต้ยพงศกรอเล็กธีรเดชนะฮะขณะที่ผู้หญิงก็มีน้ำตาลพิจักขณาพิมพ์ละนิดาแล้วก็จีน่านะฮะก็อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซตนี้จะไปอยู่เดือนไหนนะฮะ เซตที่สามนะฮะก็นำโดยเด่นคุณงามเนตรนะฮะน้องเดนิจริชาพีพีปุณปรีดีติตาชยานิตน้ำฟ้าธัญพัฒน์แล้วก็เพื่อนคณินนะฮะ
อ่าเซตที่สี่ก็มาหนุ่มหล่อนะนำทีมโดยณเดชน์คุกิมิยะมาริโอมาเรอร์เจมมากับหนึ่งสาวสวยคิมเบอรี่
อันนี้ก็จะเท่ๆหน่อยนะฮะ
อ่าตามมาด้วยเซตที่ห้านะครับก็คือพี่โป๊ปธนวรรธน์นะครับแล้วก็มีสี่สาวเจนใหม่มาประกบพี่โป๊ปมีทั้งหลิงหลิงคองออมกรณพัฒน์ไพบริณดาแล้วก็มิ้นท์รัญชน์รวี
อุ้ยถ้ามาชุดสีขนาดนี้มันน่าจะเดือนเดียวปะน่าจะอันนี้น่าจะเดาได้ไหม
ใส่
น่าจะกุมภาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะอันนี้เดาเอานะฮะอันนี้ก็น่ารักสดใสนะฮะ
เซตที่หกนี่เขารวมหกหนุ่มหล่อนะครับทั้งมีนเพียรวิทย์ตีธนพลเซนสุภพงษ์จ๊อบทัชพลฟลุกพงศพัฒน์จูเนียร์กาดบัณฑิตนะครับ
จอบทัชพลด้วยนะฮะ
ตามมาด้วยเซตที่เจ็ดนะครับก็นำทีมโดยมาร์คปาบรินประกบคู่กับสามนางเอกสาวทั้งเจนนี่แต้วณฐพรมิวนิษฐา นะฮะเซตที่แปดนี่เลยยายาอุรัสยาริวชิรวิทย์และหนุ่มกราฟคณาวุฒินะครับ เซตที่เก้านำทีมโดยพี่สาวรุ่นใหญ่พี่แอนทองประสมมาประกบคู่กับ
ทำไมเน้นย้ำอย่างนั้นอ่ะ
เอาก็พี่สาวรุ่นใหญ่เป็นรุ่นเดอะไงพี่แอนมีกระทิงด้วยมีมีนนิชคุณแล้วก็เก้านพเก้าด้วย
ฮะ อ่ะ
เซตที่สิบเป็นไง
เซตที่สิบนะฮะเบลล่านะเบลล่าหนึ่งสาวมาพร้อมกับสามหนุ่มนะฮะมีทั้งเจมส์จิรายุนายณภัทรแล้วก็เกตวรินทร์นะฮะขณะที่เซตที่สิบเอ็ดนะฮะมีไอซ์พานุวัฒน์ยะดานรินยาเก๋ไก่ณัฐิชาอุ้มอิสยามาสุนะฮะอันนี้ก็เป็น
คู่จิ้นใช่ไหม
อ่ะหนุ่มๆสาวๆนะฮะแล้วก็เซตสุดท้ายต้องบอกว่าเซ็กซี่มากๆนะฮะกับสี่สาวโบเมลดาแพทริเซียแล้วก็อแมนดาแล้วก็แบมสลารีนะฮะนี่เซ็กซี่มากเหมือนกันนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นแฟชั่นแต่ละเซตแต่ละเดือนไม่รู้ว่าเดือนไหนจะเป็นเซตไหนนะฮะก็เป็นของขวัญที่แฟนๆมอบให้นะฮะช่องสามมอบให้กับแฟนๆนะฮะห้ามพลาดเด็ดขาดติดตามรายละเอียดได้นะฮะเดี๋ยวเขาจะมีวันแจกปฏิทินพร้อมกับลายเซ็นนะฮะว่าจะแจกกันที่ไหนวันไหนยังไงนะฮะ
ค่ะมาต่อกันดีกว่านะคะสำหรับแฟนๆ คนไหนที่กำลังรอปฏิทินช่อง สาม นะคะ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมาในธีม New Energy พร้อมส่งพลังบวกให้กับแฟนๆ ค่ะ ช่อง สาม นะคะ ปล่อยรูปปล่อยคลิปออกมาเรียกน้ำย่อยกันแล้วสำหรับปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ปีนี้นะคะมาในธีม New Energy ที่เต็มไปเปลี่ยนไปด้วยมิตรภาพ และพลังบวกเกินร้อย ที่จะส่งพลังงานบวกนั้นให้กับแฟนๆ เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ต้อนรับปีมะเสง พร้อมรวมดารานักแสดงช่อง สาม ไว้มากมายกว่า ห้าสิบ ชีวิต โดยแบ่งออกนะคะเป็น สิบสอง เซต สิบสอง เดือน เริ่มต้นกันที่เซตแรกนะคะ ประกอบไปด้วยพระเอกเจนใหม่ของทางช่อง สาม อย่างไมกี้ปณิธาน กองทัพพีคเทศไมรอน และอูกิติพล ต่อด้วยเซตที่สองค่ะ กับพระนางสามคู่ พลนวัฒน์ อเล็กธีรเดช เป้ยพงศกร น้ำตาลพิจักขณา จีน่ายีนา พรีมรณิดา ส่วนเซตที่สามนะคะ มาพร้อมกับสี่สาวและสองหนุ่ม พีพีปุณปรีดี เดนิสเจลิชา น้ำฟ้าธัญพัฒน์ ติตาชยานิต พร้อมด้วยเด่นคุณงามเนตร และเพื่อนคณินค่ะ
ต่อกันที่เซตที่ สี่ ประกอบไปด้วยคิมเบอร์รี่ที่มาพร้อมกับ สาม หนุ่มนะคะณเดชน์คูกิมิยะ มาริโอเมาเลอร์ และเจมส์มาค่ะ ส่วนเซตที่ ห้า นำทีมโดยโป๊ปธนวรรธน์และ สี่ สาว หลิงหลิงคองนะคะ ออมกรณพัฒน์ มิ้นท์รัญชน์รวี และพายรินรดาค่ะ ต่อกันที่เซตที่ หก นะคะ กับแก๊งหนุ่มๆ อย่างเซนสุภพงศ์มีนพีรวิทย์ จูเนียร์กาดบัณฑิต ฟลุกพงพงศพัฒน์จ๊อบธนพล และตีธนพลค่ะ
จากเซตของหนุ่มๆ ตามมาด้วยเซตที่ เจ็ด นะคะนำทีมโดยพระเอกหมากปริญพร้อมกับ สาม นางเอก เจนนี่ เทียนโพสุวรรณ แต้วณฐพร และมิวนิษฐาค่ะ เซตที่ แปด ยาย่าอุรัสยา มาพร้อมกับกลัฟคณาวุฒิและริววชิรวิทย์ เซตที่ เก้า พี่แอนทองประสม มาพร้อมกับเก้า นพเก้ากระทิงขุนณรงค์และมีนนิชคุณค่ะ เซตที่ สิบ ที่เบลล่าควงคู่มากับ สาม หนุ่ม เจมจิ เกรวรินทร์และนายณภัทร เซตที่ สิบเอ็ด ประกอบด้วยยดา อุ้ม อิสยา เก๋ไก๋ ไอซ์พานุวัฒน์และมาสุค่ะ ปิดท้ายด้วยเซตที่ สิบสอง กับสี่สาวสุดแซ่บแพทริเซียกู๊ด โบเมลดา อแมนดา และแบมสราลีนั่นเอง เขายังไม่ได้บอกนะว่าใครอยู่เดือนไหน
อื
คุณว่ายังไง
อุ๊ย
มลุ้นๆดูปังทุกเดือนน
เซ็กซี่
จริง
ะ
คือต้องมีครอบครองให้ได้ห้าม
ก็ต้อง
ใช
พลาดนะคะอืม
่ อืมห้ามพลาดกันเลยนะคะ กับปฏิทินช่องสามเร็วๆนี้ค่ะ